ครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ช่องเบลล์ลายไทยครับมาในรอบเย็นรอบค่ำนะครับ พระโบราณของเก่าสะสมครับ เดินทางกันมาเรื่อยครับ ทั้งเช้าทั้งเย็นนะผมไลฟ์วันหนึ่งสองรอบเลยนะครับพี่ ครับ ถ้าไม่มีพระเยอะจริงนี้ไม่สามารถทำแบบนี้ได้นะพี่บอกก่อนนะครับยากมากนะครับ ด้านนี้คือช่องทางการติดต่อครับ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ ห้า หก ห้า หก สี่ครับ แอดไลน์ที่เบอร์โทรนะครับธนาคารออมสินครับผม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ห้า เก้า สอง หก สี่ แปด เก้า ศูนย์ครับ เดี๋ยวมารับชมนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ พระเนี่ย หลักก็หายากเหมือนกันนะพี่ แบบ ที่แบบลึกๆแบบ เอาง่ายๆเป็นพวกสมเด็จพวกหลวงพ่อเงินอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยเจอนะครับเจอก็ไม่ค่อยสวยครับ สวยก็สวยไม่มากครับ แต่ไม่เป็นไรครับขอให้ดูดีไว้ก่อนนะครับ อ่ะรายการแรกผมนำเสนอครับพี่ ดูนะครับ นี่นะครับนี่คือหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ปลุกเสกหลายวาระนะครับดูนะครับ มีตอกตาโค้ดชัดเจน พระเนี่ยเป็นพระอนาคตแน่นอนครับผมเชื่อว่าถ้านำไปคล้องคอเนี่ยมีพุทธคุณแน่นอนหลวงพ่อเงินเนี่ย ดีทุกรุ่นนะครับบอกก่อนนะครับ นี่ครับเขาเรียกว่ารุ่นครูสยามรายการนี้ผมขอที่สองร้อยบาทครับ เป็นของสมาคมจังหวัดพิจิตรนะครับ เรียกว่า สมาคมครูพิจิตร รายการต่อไปครับเป็น พระกิ่งครบห้ารอบหลวงพ่อจิตรนะครับวัดป่า เทพวันครับปีสี่ห้าครับพี่ดูครับ มาเป็นวัดสุทัศน์เลยนะครับพี่ดูนะครับสวยมากครับกิ่งนะครับ ใบหน้าใบตามาเป็นวัดสุทัศน์เลยนะครับถ้าไม่มีกล่องเนี่ยผมว่าวัดสุทัศน์เลยนะครับห้ารอบครับเนี่ยกิ่ง นี่ครับเป็นของดีของเก่าสวยครับรายการนี้ขอที่ ขอนะครับขอที่ สี่ร้อยบาทแล้วกันพี่เหรียญสวยครับ เป็นพระรูปหล่อสวยไม่ใช่เหรียญนะครับอ่าต่อไปเป็น หลวงพ่อเงินเป็นปีหนึ่งห้านะครับ ไม่ใช่ปีหนึ่งห้าปี ปีนะใหม่ๆแต่เป็นพิมพ์หนึ่งห้าครับ แต่จริงๆแล้วเขาเป็นปีอะไรเอ่ย ปีห้าสี่หรือว่าหกสี่นะครับ รายการนี้ขอที่ สองร้อยบาทแล้วกันพี่นะครับเป็นพระใหม่ๆแต่ว่า ถือว่าดูง่ายบางเบนครับพี่รุ่นนี้เป็นรุ่นบางเบนนะครับกล่องไม่มีครับ เป็น รายการที่สามครับต่อไปเป็นรายการที่สี่ครับมาเป็นเนื้อเงินเลยครับนี่คือ พ่อปู่ฤาษีเดินเดินดงนะครับเป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินนิ่งๆเก้าสองห้านะครับ ครับปู่ฤาษีเดินดงผมขอที่หกร้อยบาทครับพี่ มี code number ด้วยครับมีตะโพนอยู่ด้านหลังครับ นี่นะครับเดินดงครับ ไม่ใช่เป็นปู่ที่กำลังดังอยู่ที่เป็นตะโพนไทยนะพี่ ถ้าเป็นรุ่นนั้นแล้วก็แม่ เขาดังมากนะตะโพนใบใหญ่มากครับผมเคยไปไหว้นะแต่ไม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 ่แน่ใจว่ารุ่นนี้ใช่หรือเปล่านะ ก็เซิร์ชดูข้อมูลได้ครับราคานี้เบาจริงๆครับพี่ หกร้อยบาทเป็นเนื้อเงินเก้าสองห้านิ่งๆเป็นรายการที่สี่ต่อไปเป็นรายการที่ห้าครับ ห้านี้มาเป็นนะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับนี่คือรุ่นเสาห้านะครับรุ่นนี้เขาไว้นำไปตีไก่กันนะ นะครับ รุ่นเสาห้าเนี่ยผมบอกเลยว่าสมัยก่อนเนี่ยผมตีไก่เนี่ย รุ่นนี้เขาชอบครับ ที่มีเสาห้าแล้วก็เป็น อ่าเป็นลักษณะพิมพ์แบบนี้นะครับ เขานำไปคล้องคอแล้วไปตีไก่เขาว่าตีไก่ดีนะครับแหมผมงงเลยนะครับ คนเล่นไก่ชอบคล้องกันครับหลวงพ่อเดิม สองร้อยบาทครับพี่ รายการต่อไปเป็น พระเหมือนนางพญาแต่เป็นเนื้อโลหะครับ นี่คือ วัดบ้านไร่นะครับหลวงพ่ออะไรเอ่ย บ้านไร่ไม่แน่ใจนะ สองร้อยบาทแล้วกัน บ้านไร่ไหนพิจิตรหรือเปล่า หลวงพ่อขวัญหรือเปล่า รายการต่อไปเป็นสมเด็จเก่าๆบางขุนพรหมครับพิมพ์นี่เรารู้รู้เลยครับแค่มองเข้ามานี่ก็รู้ว่าเป็น บางขุนพรหมแน่นอนครับเพราะว่าตัวด้านข้างเขาจะไม่สุดนะครับดูเขาจะเลยออกไปนิดนึงครับถ้าเป็นวัดระฆังเนี่ยตัดลงตั้งแต่ตรงนี้เลยนะพี่ นี่ยังมีเกินออกมาครับ นี่คือบางขุนพรหมนะครับเก่าๆนี่ครับหลังเป็นเจดีย์ครับพี่ องค์นี้ค่อนข้างน่ารักครับขอที่ สี่ร้อยบาทแล้วกันนะครับ ดูนะครับน่ารักดีครับพี่ บางขุนพรหมเนื้อเก่าๆใครบอกไม่มีเก็บไว้ก่อนครับมีหรือไม่มีเนี่ยยังตกลงกันไม่ได้นะครับ ก็เล่นตามกลุ่มใครชอบแบบไหนเล่นแบบนั้นครับพี่จะได้ไม่มีปัญหากันนะพี่เนาะ ผมว่าเล่นแบบนี้ดีกว่าหรือว่าเล่นแบบผมก็ได้ครับ พระเก่าใหม่ ปลอมหรือแท้ผมไม่รู้แต่ว่าผมขายปล่อยราคาเนี้ย เอาราคาเบาๆอะพี่เนาะ ผมว่าไปได้ครับคือเล่นเราเล่นที่เราศรัทธาครับเอาที่เราชอบเนาะพี่เนาะถ้าเราชอบเนี่ยอะไรก็ได้หมดครับขอให้ความรู้สึกได้นะครับ เนี่ยสมเด็จพระวรรณรัตน์อีกแล้วครับพี่ปีหนึ่งหกครับ ก็ เอาสามร้อยบาทแล้วกัน คือความรู้สึกเรามันได้แล้วมันจบครับพี่คือถ้าเรารู้สึกชอบรู้สึกรักกันนะครับ คนเราเนี่ยถ้าทำอะไรไปด้วยความรักเนี่ยไม่ต้องอะไรนะพี่ แม้กระทั่งการเลี่ยมพระเนี่ย เราดูฝีมือคนเลี่ยมเรารู้นะว่าคนเลี่ยมเนี่ยอารมณ์ไหนนะครับคือถ้าทำไปด้วยความรักเนี่ย ผมบอกเลยว่างานเนี่ยมันจะประณีตมันจะสวยนะครับ ดูนะครับรักมากแค่ไหนคนเราก็มีขีดจำกัดของความรักเนาะพี่เนาะ ถ้ารักมากๆแบบ มากๆก็จะต้องสวยมากครับพี่ทำอะไรก็จะต้องให้ดีที่สุดให้นุ่มให้นวลที่สุดครับ ครับวัดพิกุลทองศูนย์แปดครับเหรียญนี้ขอที่ ห้าร้อยบาทครับพี่ ผมให้เปรียบเทียบดูครับพี่ดูครับนี่งานมือเหมือนกันนะไม่ใช่เลเซอร์นะพี่ดูนะ อ่ะเมื่อสักครู่นี้กับอันนี้ใครสวยกันพี่ดูครับความประณีตครับ นี่ครับดูงานศิลปะเก่าๆ แล้วก็เลี่ยมดีซะด้วยครับนี่คือย่าโมครับ ท้าวสุรนารีนะครับ เป็นนครราชสีมานะเป็นที่ระลึกปีหนึ่งศูนย์ สวยมากครับ รายการนี้ขอที่สามร้อยบาทครับพี่ แบบนี้ใช้น้ำยาผสมสีนะครับไล่นะครับไล่เฉดสีนะครับ คนเลี่ยมนี่เก่งเหลือเกินครับ เป็นรายการที่ สิบต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดครับพี่สิบเอ็ดมาเป็นตะกรุดน่าจะเป็นปุ่มหมุนวัดบ้านจานหรือเปล่า เนื้อแบบนี้กลัวจะเป็นปุ่มหมุนวัดบ้านจานเป็นตะกรุดไม้เก่าครับใครชอบขอที่ สี่ร้อยบาทพี่ตะกรุดแบบนี้ชอบนะครับส่วนตัวชอบเลยครับ รายการต่อไปครับเพราะว่าเนื้อเนี่ยดิบๆน่ารักครับ รายการนี้ก็บางขุนพรหมครับพี่เราดูพิมพ์นี่เราก็รู้นะครับ บางขุนพรหมเนี่ยเส้นนี้ยังไงก็ต้องเลยออกมาครับเขาเรียกว่ามีขอบกระจกครับแต่ว่าละครั้งเขาก็มีขอบกระจกนะแต่ว่าขอบเขามาตกลงตรงนี้ครับ แต่ว่าพิมพ์เนี่ยแม่พิมพ์ก็เป็นพิมพ์วัดระฆังเหมือนเดิมนะแต่ว่าออกที่บางขุนพรหมครับเขาเรียกว่าเป็นรอยถอดแม่พิมพ์เนาะพี่เนาะแบบนี้นะครับ ก็ทำให้มีปีกออกไปครับจริงๆแล้วก็มาจากพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ ห้าร้อยบาทเป็นรายการที่สิบสองครับต่อไปเป็นสิบสามครับพี่ดูพระเก่าๆนี่คือน่าจะเป็นพระชัยวัฒน์เก่าๆนะพี่ดูเมตตานะ รายการนี้ขอที่ สี่ร้อยบาทครับดูให้ขลังดูให้ชอบดูให้ชัดครับ องค์นี้เก่าเหลือเกินครับใครชอบก็ปิดได้เลยครับพี่ นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เป็นรายการที่ สิบสามครับต่อไปสิบสี่ครับพี่สิบสี่มาเป็นนี่เลยครับเป็นพระร่วงยืนสุโขทัยเนื้อคาบกุคาบดินยังอยู่ครับออกเนื้อชินเงินสั่งเงินครับ เงินหรือไม่เงินเราขีดดูเลยครับพี่อ่าจบอันนี้ชินเงินนะครับ ขีดแล้วครับพี่ เนี่ยรอยผมขีดนะ เวลาเราขีดเนี่ย ขีดกับกระดาษเนี่ยรู้เรื่องเลยครับพี่ใช่หรือไม่ใช่รู้เรื่องเลยนะครับ นี่นะครับ อ่ะพี่ดูครับ เรียบร้อยครับถ้าเป็น ตะกั่วเนี่ยติดแน่นอนครับอันนี้ชินเงินครับเป็นพระร่วงยืนทิ้งดิ่งครับรายการนี้ขอที่ สี่ร้อยบาทครับเป็นคาบกุเก่าๆด้วยนะครับ และเป็นพระเก่าเนื้อนี่พุนจัดเก่าจัดครับ คราบดินยังอยู่ครับนี่คือคราบ กุเก่าเดิมครับ สุโขทัยครับยืนศิลปะแบบ สุโขทัย สมัยก่อนนี้ที่ว่าอ่าขอมเรื่องอำนาจเนาะพี่เนาะ ขอม พวกเขมรพวกขอมนะครับเขาเรียกว่าขอมสมบัติหัวลำโพงเนาะพี่เนาะ รายการนี้ขอที่ สี่ร้อย บาทเป็นรายการที่สิบสี่ครับต่อไปมาครับดูครับเมื่อเช้า เอฟ ซี มีไม่ทันมาผมมีอีกเหรียญหนึ่งครับพี่ สองสี่เก้าหนึ่งครับดูนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อหนึ่งนะครับวัดหัวโลงครับสี่ร้อยบาทครับพี่ ดูนะครับราคาเดียวกัน นะครับ เป็นรายการที่ สิบห้าต่อไปสิบหกครับพี่ สิบหกมาเป็น หลวงพ่ออัมพรนะครับหลวงพ่ออัมพรขอที่ สามร้อยบาทครับพี่ วัดใต้พระโขนงนะครับดูนะครับปีหนึ่งห้า พูดพูดถึงถ้าเป็นพระโขนงนี่นึกถึงเรื่องเดียวครับเรื่องแม่นาคพระโขนงครับ แม่เป็นอะไรที่แก รักสุดใจจริงๆครับรักสามีเนาะพี่เนาะ ตัวตายแล้วใจยังอยู่ครับเนาะทุกวันนี้ก็เป็นเหมือนเทพเจ้าครับด้วยความศรัทธาของความรักเนาะพี่เนาะ ครับ ก็ ปกป้องชาวพระโขนงปกป้องคนที่นับถือแม่นาคเนาะ ก็ผมไม่รู้เป็นไรนะตอนผม อ่าแฟนผมเนี่ยตอนท้องลูกคนแรกเนี่ยผมดูแต่หนังเรื่องแม่นาคนะชอบดูนะแปลกนะ สามคนเลยดูหมดเลยครับ หลาย อี พี หลายภาคนะครับ พอเจ้าคนเล็กผมออกมานี่ก็เป็นพี่มากครับ หนังนี่มาเข้ามาใหม่ด้วยครับ สามร้อยบาท รายการต่อไปเป็นหลวงพ่อลือนี่คืออาจารย์เปลี่ยนครับ อาจารย์เปลี่ยนคนสร้างเหรียญหลวงพ่อลือครับมีอยู่ในหนังสือพระเครื่องเมืองพิจิตรนะครับเล่มใหญ่มีแน่นอนครับนี่คืออาจารย์เปลี่ยนจังหวัดพิจิตรครับวัดวังกลมผมขอที่ สามร้อยบาทครับพี่ รายการต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานหายากแล้วนะพี่สวยๆไม่ค่อยมีครับมีก็แบบนี้เองครับ รายการนี้ขอที่ห้าร้อยบาทครับพี่เนื้อจัดเก่าครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานเนื้อจัดๆเนื้อเก่าๆนะพี่เนาะใครชอบก็มาเลยครับพี่มาได้เลยครับ รายการนี้ขอที่ ห้าร้อยบาทเป็นรายการที่สิบเก้าครับต่อไปเป็นหลวงปู่ทิมอ่านะครับดูนะครับหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ครับ เหรียญนี้เป็นบล็อกไหนพิมพ์ไหนดูให้มั่นใจก่อนค่อยปิดครับพี่ รายการนี้ผมขอที่อ่าเขาเรียกว่าเหรียญที่ระลึกอาจจะไม่ทันนะครับ สามร้อยบาทครับพี่เหรียญนี้นะเป็นเหรียญที่ระลึกหลวงปู่ทิม ครับกิ่งใส่อันนี้ให้ด้วย ต่อไปครับเป็นรายการที่ ยี่สิบเอ็ดครับยี่สิบเอ็ดเป็น น่าจะเป็นพระนิรันตรายหรือเปล่า อ่าเหรียญนี้ สวยมากครับดูนะครับ มี code number ตอกชัดเจนครับ เนื้ออะไรก่อนนะครับ ทองแดงหรือเป็นเนื้อนาคครับ เนี่ยผมก็ไม่มี ดูยากเหมือนกันนะพี่เนาะ รายการนี้ขอที่สี่ร้อยบาทแล้วกัน นิรันตรายพร้อมตลับเดิมเก่าครับ ครับก็ อ่ะเดี๋ยวผมฝากอันนี้อีกนะฝากของตานะ ก็ อยู่สององค์นะครับอ่ะเหลือเหลือติดอยู่สององค์ก็ฝากไลค์ด้วยนะครับ ด้วยนะครับก็รายการนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ พระนี่เป็นพระกุเก่าแน่นอนครับพี่ เหมือนนางพญา สุโขทัยนะพี่แล้วเลี่ยมกรอบเงินเก่าๆเดิมๆใครชอบก็ปิดได้เลยครับดูนะครับ เป็นรายการที่ ยี่สิบสองครับพระเนี่ยเก่าแน่นอนนะครับดูอันนี้น่าจะเป็นพระร่วงครับ พระร่วงฝัดข้าวหรือเปล่าดูนะครับ นี่คือของเก่านะครับของดี ในยุคศิลปะ ทาง โน้นเลยทางเขาเรียกว่าศิลปะทางสุโขทัยครับ เก่าๆ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับราคาเดิมครับพี่ ครับอ่ะฝากอีกองค์หนึ่งมาอีกองค์หนึ่งครับอันนี้ไม่ใช่ของฝากนะนี่ของผมนะ อ่ะนางพญาใครชอบนางผมขอที่ สี่ร้อย บาทครับพี่ชอบปิดได้เลยนะครับ นี่คือนางพญาเก่าๆเลยครับ ผิวเดิมเป็นรายการที่ ยี่สิบสี่อ่ะ อี พี นี้จบลงแค่ยี่สิบสี่องค์ครับเมื่อเช้านี่ อ่ายี่อ่าสิบเก้าองค์ยี่สิบองค์เนาะ ก็วันนี้ยี่สิบสี่ครับช่วงเย็นครับก็หมดเวลาพอดีครับพี่ก็ขอขอบคุณ พี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับ อ่าช่องเบลลายไทยครับก็ คืนนี้ก็หมดเวลาลงครับพี่ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ นอนหลับฝันดีครับพี่ พบกันใหม่ใน อี พี พรุ่งนี้ครับก็ พักผ่อนมากๆเนาะพี่เนาะทำงานมากเกินไปก็เดี๋ยวเครียดเนาะพี่เนาะ พักพักผ่อนหย่อนใจครับผ่อนคลายบ้างนะครับรีแลกซ์ครับ ครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ